วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนนะฮะก็เป็นวันที่หลายๆคนไม่ตื่นมาดูบอลด้วยซ้ำกลางคืนหลับสบายนะครับเพราะว่ารอเบรกทีมชาติกันนะช่วงนี้ก็รอบอลทีมชาติเตะกันรายการเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับบางคนก็ทิ้งเลยส่วนบางคนสู้อยู่แล้วก็เอาจริงๆแล้วสู้รายการแบบนี้เนี่ยหวังผลได้ง่ายกว่าด้วยนะครับก็จากหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะในช่วงก่อนเบรกทีมชาติก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ารายการพวกนี้เนี่ยจริงๆมันพลิกกันไม่ได้เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้จะจบแบบเดิมๆหรือไม่นะฮะเก้าคู่วันนี้ครับก็จะมีสองตัวเน้นนะบอลหญิงสองตัวเน้นจัดในหมู่บ้านกดรับในลิงก์ได้อันนี้ประเมินแล้วเป็นหัวกะทิมั่นใจว่าจะทำกำไรได้ก็จัดไปนะฮะ มาทวนกันครับคู่แรกในเชสเตอร์ฟิลด์กับลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด บอล อี เอฟ แอล Trophy ก็แจ้งก่อนเลยรายการนี้มันเป็นรายการที่ เป็นทีมจากลีกวันกับลีกทูครองความยิ่งใหญ่กันนะครับแล้วก็ พวกเด็กจากทีมใหญ่ๆเนี่ยพวกทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จในรายการนี้เลยนะครับส่วนใหญ่ไปเนี่ยไปให้เขาถล่มนะอย่างไกลนี่ก็ไปได้แค่รอบน็อกเอาท์ลึกหน่อยก็รอบสองรอบสามไม่เกินนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆทีมเนี่ยมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ เชสเตอร์ฟิลด์เหนือกว่าหนึ่งชั้นทัศนะเชียร์เชสเตอร์ฟิลด์ครับมองว่าจะชนะลิเวอร์พูลได้แบบไม่ยากนักนะครับ แล้วก็ฟอเรสต์กรีนกับแทมเวิร์ดครับอันนี้จะเป็นรายการ National League นะฮะ ฟอเรสต์กรีนเหนือกว่าหนึ่งชั้นน่าเชียร์เจ้าบ้านนะครับเรทแพงนะแต่ว่า คือหากดูจากฟอร์มทีมเยือนแล้ว เจ้าบ้านน่าจะชนะได้นะครับยืนพื้นหนึ่งเมตรวัดเมตรสอง แล้วก็ยอร์กซิตี้กับโรชเดลครับยอร์กซิตี้เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า คือให้น้ำหนัก head to head เลยบอลคู่นี้จริงๆถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยโรชเดลอาจจะดีกว่าด้วยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเล่นนอกบ้านปีนี้เบอร์หนึ่งเลย แต่ว่าพอลาบอลมันแพ้ทางกันเนี่ย ถ้าถามว่าไอ้บอลนอกบ้านดีๆจะแพ้เกมไหนก็บอลแพ้ไปบอลแพ้ทางแบบนี้แหละครับก็เลยมองไปที่เจ้าถิ่นยอร์กซิตี้ว่าจะชนะได้เพราะยอร์กซิตี้ไม่ได้ย่ำแย่นะครับกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจด้วย ส่วนตัว วี ไอ พี ครับลียงหญิงกับวอล์ฟบวกเดี๋ยวเจอกันในหมู่บ้านครับกับเรท หนึ่งจุดห้า นะแล้วก็เรอัลมาดริดเหนือกว่าปารีส เอฟ ซี หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็จัดให้ในหมู่บ้านนะครับสำหรับบอลหญิง ยู ซี แอล นัดที่สามรอบลีกเฟสนะครับ กดรับในลิงก์กันได้นะครับแล้วก็บาร์นสลีย์กับลินคอนอันนี้กลับมา อี เอฟ แอล Trophy บาร์นสลีย์เหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า มองว่าเจ้าบ้านเบียดได้นะ ก็หากดูจากผลงานของเจ้าถิ่นเนี่ยพอเล่นในถิ่นตัวเองเนี่ยยังยังไว้ลายอยู่คือหลายๆทีมในลีกรองเนี่ยพอเล่นในบ้านเนี่ยยังพอมีอะไรมีหือมีเอือนอยู่บ้างนะครับก็มองว่าลินคอนไม่ชนะครับอย่างเก่งลินคอนก็จะบุกมาได้แค่เสมอแต่ว่ายังน่ากัดฟันเชียร์เจ้าบ้านอยู่แล้วก็ดอนคาสเตอร์กับแบรดฟอร์ดครับคู่นี้เรทมาเสมอกันด้วยความที่อยู่ร่วมเมืองกันนะฮะไม่ยอมมาแน่นอนครับบรรยากาศของทางเจ้าถิ่นดอนคาสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ยอร์กเชียร์ เจ้าถิ่นใส่เต็มที่แน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่มีผลกับเกมนี้แล้วก็ตามนะครับเล่นเพื่อเสียงเชียร์ให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับกับเรทแค่เสมอแล้วก็โอแดมกับโบตันโบตันบุกมาเหนือกว่าหนึ่งชั้นบอลเข้าเข้ารอบแล้วแบบเกือบจะทั้งตัวนะครับ บุกมาเหนือกว่าหนึ่งชั้นแบบนี้เกินความจำเป็นครับภารกิจในลีกยังมีอยู่ฮะตอนนี้ลุ้นเลื่อนชั้นได้ด้วยเพราะฉะนั้น พวกเขาจะเก็บตัวหลักไว้ใส่ในบอลลีกวันนี้มีโอกาสพลาดได้ครับมีโอกาสที่จะพลิกเสมอได้เลยหรืออาจจะแพ้ได้ด้วยนะฮะเชียร์โอแดมครับกับเรทแพ้ได้หนึ่งประตูแบบนี้สวยเลยครับเชียร์เจ้าถิ่นนะแล้วก็คาร์ดิฟกับอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด คาร์ดิฟเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า อาร์เซนอลนี่ครึ่งทีมติดทีมชาติอยู่นะครับพวกตัวเก่ง ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไปติดทีมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตัวสำรองลงเยอะถึงแม้ว่ารายการนี้ยังมีลุ้นอยู่ก็ตามนะครับแล้วก็ดูแล้วเกรดบอลเนี่ยคือบอลที่เสียประตูแทบทุกนัดอย่างอาร์เซนอลเนี่ยยากครับที่จะชนะได้ด้วยสภาพทีมแบบนี้ให้เชียร์คาร์ดิฟเจ้าบ้านนะครับและนี่คือทั้งหมดเก้าคู่ประจำวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ